สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอกาสทางธุรกิจ ซัคเซสมอร์ ครับ ธุรกิจเครือข่ายที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงที่สุด แล้วก็ฮอตและก็ร้อนแรงที่สุดแห่งปีของปีนี้เลยทีเดียวนะครับ แนะนำตัวนิดนึงผมชื่อทัชพันธ์วุฒิสิริพิรเดชครับ ก็มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมามากกว่า สิบสี่ ปีครับ ปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนในธุรกิจ ซัคเซสมอร์ นะครับ แล้วก็มีทีมงานเติบโตอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องเลยนะก่อนที่เราจะมาคุยข้อมูลเรื่องของ ซัคเซสมอร์ เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเหตุผลทำไมครับ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถึงไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่เชื่อ ไม่สนใจในธุรกิจเครือข่ายเพราะอะไรครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจครับว่าเป็นงานแนวแนวไหน เรียกว่ารู้จักแต่ไม่รู้จริง ส่วนใหญ่คิดว่าไงครับ ตื้องอขอขาย บางคนคิดว่าต้องไปบังคับเพื่อนสมัครชวนเพื่อน ช่วยซื้อหน่อย ช่วยสมัครให้หน่อย อ่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีคนรอบข้างที่ทำงานเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยไหนก็แล้วแต่ทำแล้วไม่ได้เงินทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์เรียกว่าทำแล้วเหนื่อยฟรี ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเคยเห็นเคยสัมผัสหรือมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายแบบไหนมาก่อนก็ตามนะครับ อยากเพื่อนๆเนี่ย ถ้าวันนี้ข้อมูลต่างจากสิ่งที่เรารู้เคยสัมผัสเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจรับฟังข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะครับทำไมถ้าเป็นธุรกิจเครือข่าย ต้องเข้าใจก่อนครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรากำลังเป็นเครือข่ายของผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ทำไมล่ะ ถามนิดนึงว่าแล้วโดยปกติเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยเราซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไหนครับ แฟบสบู่แชมพูยาสีฟันน้ำยาล้างจานเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ซื้อที่ไหนครับกันครับ บิ๊กซีโลตัสแมคโครเซเว่นก็เรียกว่าห้างตรงไหนใกล้ห้างตรงไหนสะดวกแล้วก็ซื้อตรงนั้น แล้วเราซื้อมาเดือนละกี่บาทแล้วครับ แล้วเราซื้อมากี่ปีแล้วครับ คำถามสำคัญก็คือแล้วเราเคยได้เงินคืนจากการซื้อสินค้าไหมไม่เคยครับเพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะเราไม่ใช่เจ้าของห้างไงแต่ในปัจจุบันเนี้ยเราสามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายกับ ซัคเซสมอร์ ครับ โดยการซื้อสินค้าและมีรายได้จากการบอกต่อ ถ้ามันมีสิ่งนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆว่าดีไหม นะดีแน่นอนนะครับอ่ะถ้ามีระหว่างร้านสองร้านนี้ให้เลือกครับ ร้านแรกครับเป็นร้านที่เราเรารู้จักซื้อประจำประจำเลย แต่เราไม่ได้เงินคืน กับอีกร้านหนึ่งร้าน ซัคเซสมอร์ ครับ ซื้อแล้วได้เงินคืน เกิดเป็นรายได้เกิดเป็นธุรกิจครับอาจจะเป็นรายได้หลักหมื่นหรือหรือได้หลักแสนก็ตาม คำถามก็คือว่าถ้ามีสองร้านเนี้ยเพื่อนๆจะเลือกเข้าซื้อของร้านไหนครับ แน่นอนเพื่อนๆว่าอยากจะต้องการซื้อแล้วได้เงินคืนเกิดเป็นธุรกิจเกิดเป็นรายได้ถูกไหมเนี่ยครับนี่คือรูปแบบใหม่เป็นโมเดลใหม่ครับของธุรกิจเครือข่ายที่ต่างจากเครือข่ายรูปแบบเดิมๆเครือข่ายของ ซัคเซสมอร์ เนี่ยเป็นเครือข่ายกึ่งผู้ซื้อแล้วเราก็เป็นเจ้าของเครือข่ายเองด้วย นะครับเป็นยังไงบ้างย้อนกลับไปดูโครงสร้างธุรกิจทั่วๆไปก่อน สินค้าทุกชิ้นทุกตัวครับระบบการตลาดทั่วๆไปเนี่ยสินค้าทุกชิ้นทุกรายการเนี่ยต้องมีผู้ผลิตจริงไหมหรือเราเรียกว่าโรงงานอ่ะยกตัวอย่างนะครับยาสีฟันหลอดหนึ่งแน่นอนว่าคงไม่ได้งอกออกมาจากพื้นแน่นอนต้องมีโรงงานผลิตครับสินค้าหนึ่งชิ้นอาจจะมีต้นทุนเนี่ยประมาณสี่สิบบาทครับแล้วก็จากผู้ผลิตเนี่ยสินค้าเหล่านี้ถึงมือเราเลยไหม ไม่ถูกไหมครับเราเรากว่าจะได้สินค้าเหล่านี้สินค้าก็ต้องเดินทางแล้วก็มีค่าโฆษณาค่าส่งค่าปลีกถูกไหมสุดท้ายแล้วเราก็คือเป็นผู้บริโภคครับที่จ่ายเงินเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองมาดูนะครับผู้ผลิตโฆษณาค้าส่งค้าปลีกผู้บริโภคคำถามก็คือว่าแล้วเราอยู่ส่วนไหนครับของห่วงโซ่ตรงนี้ เราอยู่ผู้บริโภคถูกไหม แล้วดูสิครับว่าคนห้ากลุ่มนี้ผู้บริโภคโฆษณาค้าส่งค้าปลีกแล้วแล้วแล้วผู้ผลิตเนี่ยคนไหนกลุ่มไหนจนสุดครับ ก็กลายเป็นผู้บริโภคถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราจ่ายไปเนี่ยมันมีการมันมีค่าการตลาดเนี่ยมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไงครับต้นทุนเนี่ยแค่สี่สิบแต่ค่าโฆษณาครับสามสิบเราเคยเห็นใช่ไหมครับอ้ำเคนณเดชน์ต่างๆอ่ะโฆษณาสินค้านั่นก็คือค่าโฆษณานะและสุดท้ายก็เอ่อมีกำไรจากร้านค้าต่างๆแล้วเราเนี่ยก็จ่ายเงินแบบนี้ตลอดไปตลอดไปเลยครับธุรกิจเครือข่าย Success More ง่ายมากเลยครับ Success More เพียงแค่ ตัดกระบวนการนี้ออกไปครับไม่มีโฆษณาไม่มีค้าส่งไม่มีค้าปลีกแล้วเราทำหน้าที่ค้าส่งค้าปลีกโฆษณาแทนแล้วเราก็เอาเงิน หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย มาแบ่งจ่ายให้กับเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเหมือนเดิมเพื่อนๆว่าดีไหม นะครับก็จากโรงงานทั่วไปครับก็มาเป็น Success More หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้กระจายจ่ายให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมธุรกิจทุกๆท่านเลย อ่าเราลองมาดูนะครับว่าและชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างเราลองดู ด้านซ้ายด้านบนนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียนจบตอนอายุเท่าไหร่ครับ อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็แล้วแต่สมมติว่าเรียนยี่สิบปีอ่าคนทั่วไปครับก็จะเรียนยี่สิบปีทำงานไปจนอายุหกสิบครับก็คือ ทำงานสี่สิบปีแล้วใช้ชีวิตตอนเกษียณก็คือห้าปีอ่ะเราลองดูด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยเป็นรายได้แบบ active income ครับก็คือเรียนยี่สิบทำงานสี่สิบใช้ชีวิตเหลือแค่ห้าปี เพื่อนๆอยากไปปีนเขาไปเที่ยวไปเล่นนะครับไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยตอนอายุหกสิบไหม คงไม่อยากเนอะคงไม่สนุกแน่นอนกับอีกแบบนึงล่ะครับถ้าเป็นรายได้แบบ passive income ล่ะครับเรียนยี่สิบปีเท่ากันเลยแต่เราไม่ต้องทำงานทำงานทำงานไปจนสี่สิบปีอะเราทำงานแค่ห้าปีพอไหมครับ แล้วเรารวยมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาแล้วเราก็เอาเวลาอีกสี่สิบปีเนี่ยไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากได้นะครับไม่ใช่ชีวิตแบบ ไปเช้าไปเย็นกลับทำงานประจำไปตลอด ต้องเข้าใจก่อนครับว่าอาชีพทุกอาชีพดีหมดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอาชีพไหนไม่ดี แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอาชีพที่เราทำเนี่ย เราเป็นสาเหตุของรายได้หรือเปล่า ทุกคนอยากได้เงินหมดครับ ทุกทุกคนอยากมีรายได้หมด แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารายได้จริงๆมีสองแบบ รายได้แบบแรกที่เราคุ้นเคยที่เราเรียนมาแล้วเราทำทุกวันครับ ที่เราเรียกว่ารายได้แบบ active income เอาภาษาไทยเลย active income แปลว่ารายได้แบบปากกัดตีนถีบอะเป็นรายได้ที่เราต้องเอาแรงเวลาความสามารถวุฒิของเราเนี่ยไปแลกถูกไหมครับถ้าวุฒิสูงก็ยิ่งมีรายได้สูงตามอ่ะแล้วเราก็ต้องมีแรงทุ่มเทกับมันครับ เรียกว่าเราเนี่ยต้องวิ่งออกไปหาเงินครับ มันเป็นรายได้แบบ active income แต่ในโลกนี้มันมีรายได้อีกแบบหนึ่งครับ ที่มันเป็นลักษณะของเราใช้แรงเวลาแล้วความรู้ความสามารถใส่ความพยายามแค่สักช่วงหนึ่ง สอง ปี สาม ปี ห้า ปี จนมันเกิดเขาเรียกว่าเหมือนกับเครื่องจักรผลิตเงิน ส่งรายได้ให้เราทำงานแทนเราครับ โดยที่เราไม่ใช่สาเหตุของรายได้นะครับ ที่เราเรียกว่า passive income ถ้าเพื่อนๆเลือกได้ครับ ได้เงินเหมือนกัน อยากจะเลือกรายได้แบบไหนครับ active income หรือ passive income ครับ passive income ถูกไหมเพื่อนๆคงไม่อยากทำงานไปยันแก่ทำงานไปชั่วชีวิต แต่อยากจะทำงานสักช่วงหนึ่ง สอง ปี สาม ปี ห้า ปี แล้วให้มีรายได้มีเขาเรียกว่าแหล่งรายได้สาเหตุของรายได้ที่ไม่ใช่ตัวเรา เพื่อนๆอยากได้ passive แน่นอนอ่ะ passive ก็คืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว passive มันก็คือรายได้แบบต่อเนื่องอ่ะเขาเรียกว่าเมื่อเราหยุดรายได้ไม่หยุด เมื่อเราป่วยรายได้ไม่ป่วยครับ เราไม่ใช่สาเหตุของรายได้ แต่รายได้เนี่ยไหลมาเทมาเคยได้ยินคำกล่าวไหมครับ ที่เขาบอกว่าหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนั่นแหละครับ มันเป็นนิยามของรายได้แบบ passive income เพื่อนๆคงอยากสนใจแล้ว เฮ้ย passive income มันน่าสนใจ และเรามีรูปแบบไหนบ้างล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้แบบ passive income นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า Success More เป็นหนทางเดียวเท่านั้นในการได้ได้ passive income หรือรายได้แบบนี้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบเลย เป็นยังไงบ้าง อันแรกครับ อสังหาริมทรัพย์ สร้างคอนโด สร้างอพาร์ตเมนต์ครับ ปล่อยเช่านะ ตอนแรกก็ลงทุนครับ สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน กี่ล้าน กี่สิบล้านก็ตาม สร้างอพาร์ตเมนต์ พออพาร์ตเมนต์เสร็จปุ๊บ เราก็เก็บค่าเช่า พอเก็บค่าเช่าทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนเนี่ย แปลว่าพอคอนโดจบ อพาร์ตเมนต์สร้างเสร็จเนี่ย เราต้องทำงานไหม ไม่ต้องถูกไหมครับ เพราะว่าเก็บค่าเช่าทุกเดือน อสังหาริมทรัพย์ อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยก็เป็น passive income ของเรานะครับ อีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ตังค์แหละ แต่ใช้ฝีมือ อ่า เหมือนกับคนเขียน Harry Potter เจ เค Rowling นะครับ เขียนเป็นหนังสือบ้าง เป็นหนังบ้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยอ่านเคยดู อันนี้ก็แล้วแต่ คำถามก็คือว่าถ้า เจ เค Rowling เสียชีวิตไปเนี่ย Harry Potter ต้องตายตามไหม ไม่ตายถูกไหมครับ เพราะ เพราะว่า Harry Potter เนี่ยมันคือหนัง มันคือสิ่งที่เขาเขียนขึ้นมานะ อันนี้ครับเป็นทรัพย์สินทางปัญญา เขาเขียนทีเดียวครับ แต่รายได้จากหนังจากหนังสือเนี่ยไหลมาเทมาหาคนเขียนตลอดไป อันนี้ก็ใช่นะครับ อีกแบบหนึ่งอันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือมีเงินครับ พวกนี้มีเงินถุงเงินถัง เอาเงินไปฝากแบงก์กินดอก เงินปันผลบ้างนะครับ หุ้นบ้างแต่หุ้นก็เสี่ยงหน่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง อีกแบบนึงเนี่ยอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ไว้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเป็นเครือข่ายของคนอื่นอยู่แล้ว เป็นยังไงถามว่าเพื่อนๆเล่น Facebook ไหมครับ Facebook Twitter หรือที่เราคิดกันมากๆก็คือ ไลน์ ถูกไหมอ่า ไลน์ กลุ่ม ไลน์ ส่วนตัวจิ้มทั้งวันอ่านทั้งวันนะครับ ค่ายมือถือต่างๆอันนี้ก็ใช่เนี่ยครับมันคือเครือข่าย เป็นยังไงครับเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Facebook ไงครับเราเป็นคนที่คอยดูโฆษณาหรือเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายทำให้มูลค่าของ Facebook มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราจะซิมเราอาจจะมีซิมของมือถือค่ายไหนก็ตามครับสังเกตไหมครับว่าเรามีซิมของเขาเนี่ยอันเดียวแต่เราต้องจ่ายเงินให้เขาทุกเดือนเลยเพราะว่าเราเป็นเครือข่ายของเขาไงเราเป็นเครือข่ายหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านของคนเหล่านั้นเนี่ยครับเพราะว่าเขาก็สร้าง network เหมือนกัน สี่รูปแบบแรกครับก็เป็น สี่ช่องทางในการสร้างรายได้แบบ passive income อันนี้ครับต้องถามเพื่อนๆว่าและเพื่อนๆเนี่ยมีหนทางหรือมีความสามารถสร้างแบบไหนได้บ้างครับจากสี่ช่องทางนี้ อสังหาทรัพย์สินทางปัญญาดอกเบี้ยเงินปันผลหรือว่าสร้าง network แบบพวกสร้างค่ายมือถือ ทำได้ไหมครับ ก็เราทำไม่ได้เหมือนกันเลยครับผมก็ทำไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ามันต้องใช้เงินทุนอย่างมหาศาลมากๆแต่โชคดีครับว่า Success More ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันก็เมื่อเราสร้างเสร็จนะครับเมื่อเราใช้ความพยายามสร้างเครือข่ายขึ้นมาเนี่ยเราสามารถมีรายได้ไม่ต่างจากอสังหาริมทรัพย์เลยครับมันเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายลงทุนต่ำไม่มีความเสี่ยงเลยครับแล้วเราสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้โดยที่เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้เงินถุงเงินถังเลย อ่านะครับแล้วทำมาเรามาทำความรู้จักกับสองผู้ก่อตั้งบริษัท Success More นะครับสองผู้ก่อตั้งที่มีวิสัยทัศน์ กว้างไกลนะครับท่านแรกครับก็คือว่านายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะครับท่านเองเนี่ยเป็นอดีตเนี่ยเป็นหมอศิริราชนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกความงามแปดแห่งแล้วก็มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมามากกว่าสิบหกปีครับเคยมีรายได้แตะเดือนละล้านกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมามากถึงสามค่ายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักกันมาสี่สิบปีเลยครับก็คือคุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะครับก็เป็นนักบริหารนักพัฒนานักฝึกอบรมครับเป็นเจ้าของคอร์สหลักสูตรคอร์ส วาย ครับที่สร้าง แนวคิดยกระดับชีวิตคุณภาพคนเนี่ยหลายๆหมื่นคนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยทีเดียว นะครับสองท่านนี้เนี่ยได้จับมือสร้าง Success More ครับโดยมีแรงบันดาลใจในการสร้างธุรกิจนี้เป็นธุรกิจระยะยาว อ่าทำไมต้องเป็นธุรกิจระยะยาวครับต้องเข้าใจก่อนครับว่าในธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยเนี่ยเพื่อนๆว่ามีเยอะไหม เยอะถูกไหมครับผิดกฎหมายบ้างถูกกฎหมายบ้างอันนี้ก็แล้วแต่เปิดรายอาทิตย์ปิดรายสัปดาห์ ก็เรียกว่าเปิดสองปีสามปีเปลี่ยนอีกแล้วมีปัญหาอีกแล้วสุดท้ายครับก็กลายเป็นว่าไอ้เครือข่ายเนี่ยมันไม่ได้สร้างความมั่นคงเป็นอาชีพให้คนได้แบบต่อเนื่องนะครับท่านเองก็เลยใช้สองท่านนี้ก็เลยใช้ประสบการณ์และฝีมือวิสัยทัศน์เนี่ยในการสร้าง Success More ครับเป็นโอกาสที่เราทำได้ระยะยาวแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปและก็เหมาะกับคนไทยนะอันนี้คือแรงบันดาลใจนะครับปัจจุบันเนี่ย Success More เนี่ยฮอตฮิตติดกระแสมากๆเลยนะครับได้รับความนิยมจากสื่อต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่า เราเองเนี่ยเป็นบริษัทเครือข่ายที่อัตราเติบโตสูงนะครับแล้วก็มีอัตราการขยายไปต่างประเทศเนี่ยที่เร็วนะครับออกรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Business Owner นะครับออกรายการ Woody เกิดมาคุยก็ตามนะครับก็มีเรื่องของข่าวข่าวของ Success More เนี่ยทุกๆเดือน นะครับ Success More เนี่ยสำนักงานใหญ่นะครับจะอยู่ตรงตรงรัชโยธินนะครับฝั่งเดียวกับ เอส ซี บี Park สำนักงานใหญ่นะครับเราเปิดมาแล้วสามปีนะครับสามปีนี้เรามียอดยอดรวมธุรกิจเนี่ยมากถึง สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวแล้วก็ในปีที่แล้วครับปีห้าแปดเราเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงเป็นอันดับหนึ่ง ย้ำนะครับว่าเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายในประเภทเดียวกันเลยสามปีนี้เราขยายไปแล้วเนี่ยยี่สิบสามสาขานะครับบริษัทลงทุนเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ใช้เงินสมาชิกในการเปิดนะครับบริษัทเราไม่มีหนี้สินใช้เงินในการทำธุรกิจเป็นเงินสดแล้วก็ขยายยี่สิบสามสาขาในห้าประเทศไทยพม่ากัมพูชาลาวเวียดนามนะครับก็คือระยะยาวเนี่ยรองรับ เอ อี ซี แน่นอนเราตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็น top three ในธุรกิจเครือข่ายครับในระยะเวลาสามปีเพื่อนๆอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตกับเราไปด้วยกันไหมครับ นะแน่นอนนะครับสาขาตัวนี้ก็ มากมายเลยครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เห็นนะครับเวียดนามกัมพูชาลาวเมียนมาตะวันออกตะวันตกอยู่ใกล้สาขาไหนก็ซื้อสาขานั้นเรามีเครือข่ายเรามีสมาชิกเรามีทีมงานอยู่ตรงไหนก็ซื้อสินค้าตรงนั้นหรือถ้าไม่สะดวกก็เราจะมีเรื่องของบริการจัดส่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับระบบปฏิบัติการระบบการจัดส่งของเราเนี่ยมีความทันสมัยอย่างมากนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ยมีสาขาเองอย่างเงี้ยมันก็เกิดความชัดเจนเกิดความมั่นคงนะครับมั่นใจให้กับคนที่มาเป็นสมาชิกในการทำธุรกิจถูกไหม นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาขาแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเราก็จะเปิดสาขาเนี่ยเป็นร้อยสาขาแน่นอนเพื่อให้เราเนี่ยรองรับการเติบโตในธุรกิจระดับหมื่นล้านต่อปีนะครับข้างในร้านของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับเปรียบเสมือนห้างครับ แต่ห้างอื่นๆเนี่ยเราเดินแค่เป็นลูกค้าไงแต่วันนี้เรามาเดินห้าง Success More โดยที่เราเนี่ยมาเป็นเจ้าของร่วมกันเพื่อนๆว่าดีไหม เนี่ยครับก็เป็นแบบนี้ครับเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อสินค้าเข้าไปข้างในเนี่ยก็เหมือน Big C เหมือนเซเว่นเหมือนห้างล่ะครับหยิบสินค้ามาแล้วก็มาใส่รถเข็นใส่ตะกร้าสแกนบาร์โค้ดเพื่อนๆว่าดีไหมครับว่าถ้าถ้าเรามีเครือข่ายของเรา เดินเข้าไปในห้างอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบสินค้าสแกนตีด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 สินค้าทุกชิ้นของทุกๆคนเป็นร้อยคนเป็นพันคนเนี่ยมันเกิดยอดอัตโนมัติเลยครับจากการที่มีห้างแบบนี้มีร้านอย่างเงี้ยเป็นของเราคอนเซปต์ของเราเนี่ยมันง่ายมากครับก็คือเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้อะไรคือกิจวัตรครับผมถามว่าเนี่ยเพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าต้องอาบน้ำแปรงฟันไหม ซักผ้ากินกาแฟอันนี้ก็แล้วแต่ใช้เครื่องสำอางอ่า แต่งหน้านะครับกิจวัตรพวกนี้เราต้องเอา รายจ่ายตรงนี้เราต้องไปซื้อของอยู่แล้วถูกไหมครับเราก็ซื้อสินค้าในแบรนด์ของเราเองในร้านของเราเองนะครับแล้วมันก็จ่ายออกมาเป็นรายได้ครับเนี่ยตรงนี้ Success More คือคอนเซ็ปต์สำคัญของเราเลยนะครับนอกเหนือจากนี้ Success More เนี่ยก็จะมีเรื่องของการตอบแทนสู่สังคมนะครับเนื่องจากอดีตเนี่ยคุณหมอของเราเนี่ย เคยทำนะครับมูลนิธิแพทย์อาสานะครับมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยที่เป็นหมอนะครับพอ Success More เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยมีปณิธานนะครับในการช่วยเหลือสังคมก็คือจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยปีละสองครั้งทุกปีทุกปีเลยนะครับก็ มีกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับต่อเนื่อง ตลอดเลยนะ อ่ะอันต่อมาครับก็คือเรื่องของสามกลยุทธ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ห้ากลุ่มนะครับเราเองเนี่ย ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักธุรกิจหรือเรากำลังมองหาว่าเอ๊ะ Success More เนี่ยใช่ไหมมันใช่โอกาสที่มันทำเงินให้เราได้ไหมมันใช่โอกาสที่มันทำให้เรารวยได้ไหมเราลองมาดูนะครับว่าถ้าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าไม่ตอบโจทย์หรือไม่ดีจริงเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถทำธุรกิจได้อย่างเติบโตไหม ไม่โตแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราลองมาดูครับสามกลยุทธ์แรกอันแรกครับเป็นสินค้ากลุ่มอุปโภคบริโภคอ่ะสินค้าที่เราต้องใช้อยู่แล้วอะในชีวิตประจำวันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยหัวจะหลดเท้าเช้าจะหลดค่ำอ่ะเนี่ยสบู่แชมพูน้ำยาล้างจานซักผ้าถูบ้านอะไรของเราก็แล้วแต่นะแม่บ้านหรือทุกๆคนก็ต้องใช้นะครับก็เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่า ซื้อที่อื่นไม่ได้เงินซื้อกับเราเนี่ยได้เงินนะครับประหยัดเข้มข้นคุณภาพดีนะครับแล้วก็คุ้มค่าเงินกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มสินค้านำกระแสนำกระแสก็คืออะไรครับเป็นสินค้าที่แตกต่างโดดเด่นยังไม่มีใครเหมือนในท้องตลาดนะครับเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมระดับแถวหน้าของโลกที่เราเนี่ยก็ไปดีลไป contact มา จากนวัตกรรมจากงานวิจัยของทั่วโลกครับเพื่อให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้หรือได้ทำตลาดสินค้านวัตกรรมแถวหน้า จริงๆนะครับที่เขาเรียกว่าชนะคู่แข่งแน่นอน กลุ่มที่สามครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเป็นสินค้าที่ชนะคู่แข่งแปลว่าอะไรก็แปลว่าสินค้าที่มันมีอยู่แล้วอะในท้องตลาดก็มีอยู่แล้วมีฐานลูกค้าอยู่แล้วมีคนใช้อยู่แล้วมีสินค้าแนวๆนี้อยู่แล้วแต่สินค้าของเราเนี่ยคุ้มค่ามากกว่าอาจจะอร่อยกว่า ถูกกว่า นะครับเห็นผลมากกว่านะครับพอคนเนี่ยได้มาเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบคุณภาพแล้วแล้วเขาเกิดประทับใจแล้วจึงยอมเปลี่ยนใจมาใช้สินค้ากับ Success More เนี่ยตลอดไปตลอดไปในระยะยาวแน่นอนว่าถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงเนี่ยลูกค้าคงไม่เปลี่ยนใจถูกไหม แต่จะทำยังไงครับให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนจากจากยี่ห้ออื่นมาซื้อยี่ห้อ Success More แบบระยะยาวเป็นเขาเรียกว่าผู้จงรักภักดีในสินค้าตลอดไปเลยนะครับอันนี้สินค้า Success More เนี่ยก็สามารถทำได้ในกลุ่มในส่วนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ห้ากลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องของอาหารเสริมนะครับผอม สวยขาวนะครับอะไรประมาณนี้กลุ่มนี้นะครับเรื่องเรื่องของทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้น กลุ่มที่สองก็คือกลุ่ม Body Cheer ครับก็คือกลุ่มตั้งแต่เกี่ยวกับตัวเราครับหัวจรดเท้ากลุ่มที่สามครับก็คือเป็นกลุ่มเรื่องของสีสันสกินแคร์นะครับผิวหน้าผิวพรรณให้เราเนี่ยสวยขึ้นอ่าเขาบอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับตลาดสกินแคร์เป็นตลาดใหญ่ไหมครับ โหใหญ่มากเลยผู้หญิงเนี่ยรักสวยรักงามนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ดูดีดูแลตัวเองมากขึ้นกลุ่มที่สี่ครับก็เป็นกลุ่มของใช้ภายในบ้านครับ น้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มล้างจานต่างๆครับต่อไปก็มีน้ำยาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่ใช้ในบ้านของทุกๆว่าทุกๆบ้านกลุ่มที่ห้าเป็นกลุ่มที่ตลาดใหญ่มากครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศอะไรครับประเทศเกษตรกรรมเกษตรกรถูกไหมเขาเรียกว่าทุกภาคเลยมีการปลูกพืชปลูกต่างๆนะครับสวนไร่ข้าวนาพืชยางนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพครับที่ทำให้เขาเรียกว่า เอ่อเกษตรกรเนี่ยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิตได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ทั้งห้ากลุ่มตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่า ในวิดีโอนี้ผมคงไม่สามารถลงลึกในสินค้าได้ทุกตัวนะครับถ้าสนใจสินค้ากลุ่มไหนหรือตัวไหนมากขึ้นเนี่ยโปรดติดต่อผู้แนะนำนะครับที่ให้วิดีโอนี้นะครับสินค้าเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเอาแค่ลงลึกไฮไลท์บางตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีความมั่นใจครับว่าสินค้าเราเนี่ยไม่โนเนมไม่ไก่กาครับสินค้าเรามีมาตรฐานสากลไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ อย เอช เอ เอ ซี พี จี เอ็ม พี หรือฮาลาลนะแปลว่ามาตรฐานสากลนะครับกินได้ใช้ได้ระยะยาวปลอดภัยแล้วก็สินค้าทุกชิ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของ สกินแคร์อาหารเสริมนะครับคุณหมอที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาเป็นคน proof เป็นคนตรวจสอบเป็นคนพิถีพิถันในการคิดค้นสูตรแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆดังนั้นไว้ใจได้เลย นะครับเราลองมายกตัวอย่างสินค้า ที่ขายดีเป็น number one ของ Successmore เลยครับก็คือตัวนี้นะครับไฟโตวีครับเป็นตัว Detox นะครับก็จะช่วยเรื่องของคนที่อยากเรื่องของลดน้ำหนักนะครับท้องผูกเพราะว่าอะไรครับตลาดเรื่องของ Detox เรื่องของการ ทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากถูกไหมครับคนอาจจะทานผักน้อยท้องผูกอะไรต่างๆนะครับก็ของเราเนี่ยไม่ใส่ยา นะครับไม่มียาถ่ายเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับธรรมชาติล้วนๆเลยแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ซองแรกนะครับคืนแรกเลยแปดชั่วโมงเห็นผลนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพง นะครับราคาไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับท้องตลาดนะครับรสชาติกีวีนิวซีแลนด์นะครับอร่อยครับพอทานแล้วชงเนี่ยเหมือนน้ำผลไม้เหมือนน้ำกีวีเลยนะตรงนี้อร่อยมากอีกตัวหนึ่งครับก็อร่อยไม่แพ้กันนะแล้วก็เป็นเรื่องของสวยงามนะครับเรื่องของขาวใสเด้งมอคอลลาเจนทำไมเราถึงต้องตั้งชื่อว่ามอคอลลาเจนก็เพราะว่ามันมีมากกว่าคอลลาเจนไงครับเพื่อนๆคงเห็นในในเน็ตเนอะเยอะแยะมากๆเลยว่าในคอลลาเจนยุคนี้โอ้ขายกัน เป็นสิบเป็นร้อยยี่ห้อ แต่ส่วนส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นคอลลาเจนอย่างเดียวหรือคอลลาเจนเปล่าๆนะครับเพื่อนๆอย่าไปเชื่อนะครับที่บอกกินคอลลาเจนเปล่าๆเนี่ยใส่สารสกัดแค่คอลลาเจนกับวิตามินซีกินแล้วขาว ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคอลลาเจนกินแล้วไม่ขาวนะครับถ้าอยากจะขาวด้วยเด้งด้วยใสด้วยเนี่ยมันต้องมีส่วนประกอบอื่นๆครับดังนั้นเนี่ยในซองนี้ในกล่องนี้จึงมีสารสกัดที่มากกว่าคอลลาเจนครับเช่น แอล-อาร์จินีน เป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับกระตุ้น growth hormone สารสกัดที่ทำให้เรื่องของขาวใส L กลูตาไทโอน L-ซิสเตอีน สารสกัดเปลือกสนเปลือกแล้วอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับที่ทำให้เราเรื่องของขาวใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้นะครับรสชาติอร่อยมากเหมือนน้ำส้มเลยแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ถึงพันนะ คือถ้าเทียบกับท้องตลาดนะ เมื่อเปรียบเทียบกับคอลลาเจนที่ premium grade เนี่ยผมถือว่าราคาชนะคู่แข่งได้แน่นอนตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือนูติก้าครับเป็นสารสกัดจากเบต้ากลูแคนแล้วก็ สารสกัดเช่น เห็ดหลินจือนะครับก็คือช่วย คนที่มีปัญหาเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับปัญหาโรคเสื่อมต่างๆนะครับเบาหวานไขมันความดันต่างๆนะครับมะเร็งอะไรต่างๆนะครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่ยาเราไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคเราจะไม่ไปยุ่งหรือไปแย่งกับหมอนะครับใครใครป่วยกินยาหมอก็กินไปเราไม่ไปยุ่งกันเราจะให้คนที่กินอาหารเสริมเนี่ย กินของเขาไปแล้วพอดีขึ้นหมอเขาจ่ายยาลดลงนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยของบริษัทนี้ค่อนข้างชัดเจนนะเราคงไม่ไปอวดอ้างว่าโอ้โหรักษาแทนหมอได้เลยอันนี้คงไม่ใช่นะครับก็ตรงนี้มันจะมีหนังสือ นะครับที่เขียนถึงเบต้ากลูแคนเนี่ยชื่อว่าชื่อเบต้ากลูแคนสารสกัดที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับลองไปศึกษาดูเพิ่มเติม อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นตัวที่ฮอตที่ติดกระแสเพื่อนๆคงได้ยินคำว่าสเต็มเซลล์นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชโดยที่เอาสเต็มเซลล์จากพืชสี่อย่างเนี่ยรวมไว้ในกล่องเดียวซองเดียวครับรสชาติอร่อยเหมือนขนมเลยกินแล้วหน้าเด็กลดอายุได้ นะอีกบางตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามครับช่วยเรื่องของข้อและก็แล้วก็กระดูกนะรสชาติอร่อยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ product ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยก็คือเป็นตัวที่ เพิ่งออกนะครับแกมมาออริซานอลผสมสารสกัดจากงาดำแล้วก็ คิว เท็น คือเฉพาะแค่แกมมาออริซานอลตัวเดียวเนี่ย ก็ เรียกว่าโอ้โหสร้างเป็นบริษัทเครือข่ายทำยอดขายได้เป็นพันๆล้านหลายๆค่ายเลยนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงสารสกัดจากงาดำนะครับงาดำเนี่ยเอ่อในที่เนี้ยคงไม่ได้ไม่ไม่ใช่ความเข้าใจแบบอ๋อก็ไปกินในเซเว่นไงนะครับ ก็ตามเป็นกล่องๆอันนั้นก็งาดำก็ใช่ครับแต่ว่างาดำมันน้อยแต่น้ำตาลน่ะเยอะกินแล้วอ้วนนะคือสารสกัดจากงาดำที่ให้ผลเชิงสุขภาพค่อนข้างน้อยมากนะครับแต่ตัวนี้คือสารสกัดแบบจัดเต็มเลย นะครับช่วยเรื่องของโรคเสื่อมต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงด้วยอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของความสวยงามผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีเป็นตัวมาร์คผิดพึ่งครับเป็นมาร์คตอนกลางคืนมาร์ค ค้างคืนไม่ต้องล้างแล้วนอนเลยตื่นมาปุ๊บเนี่ยหน้าจะใสเด้งนุ่มนะครับลดสิวทำไมตัวนี้มันถึงขาวใสเด้งได้ครับเพราะเป็นสารสกัดจากพิษผึ้ง จากนิวซีแลนด์ครับนะพิษผึ้งจากนิวซีแลนด์คือถ้าเป็นท้องตลาดเนี่ยโหกล่องหนึ่งขวดหนึ่งอาจจะเป็นหลักพัน up แต่ถ้าของเราเนี่ยราคาผมกล้าการันตีเลยว่าราคา คือถูกมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับท้องตลาดแล้วก็เห็นผลภายในคืนเดียว นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าเกษตรกรนะครับลด เรื่องของเขาเรียกว่าลดเรื่องของต้นทุนเรื่องของปุ๋ยลงได้นะครับแล้วก็ทำให้ ในส่วนของเพิ่มผลผลิตนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีผลลัพธ์การใช้นะครับก่อนใช้หลังใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัวลดน้ำหนักนะครับคู่กับดีทอของเรานะครับ